อ่ะคุณลูกค้ายิ้มก่อนนะครับยิ้มก่อน อ่ะหนึ่งสองไผ่ยา เดี๋ยวขอลง story แป๊บเดียวเพื่อนจะได้รู้ว่าวันนี้ขายดี ระวังรถชนนะครับเมื่อวานตายไปสองคนนะครับพี่ พี่ครับน้ำมะพร้าวก็มีนะครับสดจากไร่ใหม่จากสวนเลยนะครับพี่ ถ้าใครซื้อนะครับสิบห้าบาทถ้าใครล้างหน้าฟรีนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะได้สิทธิพิเศษก่อนคนอื่นนะครับหลังเบอร์ยี่สิบไปนะครับคนท้องลูกร้องและคนพิการเท่านั้นนะครับพี่ท้องหกเดือนนะครับพิการต้องไม่มีแขนหรือไม่มีขาแต่ลูกต้องร้องอย่างนี้ครับเอาพอ เอามา โอ้ my god กูจะดูว่าใครจะร้องได้เก่งครับกูมั้งร้องที่หนูร้องเอาพอ เอามา โอ้ my god เจ๊เอาไม่เจ๊เจ๊เอาไม่ค่ะ ตอนแรกก็ท่องนี้เดียวพอกล้องเยอะกูก็เลยต้องท่องเยอะกว่าเดิมอีกหน่อยนึงเลย ระวังแก๊สระเบิดนะครับ หนูอาจจะไม่เชื่อแต่พี่เชื่อ ลิ้นนะครับเละตั้งแต่อยู่ในกล่องนะครับพี่ถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนพ่อค้าได้เลยครับกี่ครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะใจคุณลูกค้านะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับที่ให้ความไว้วางใจร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะครับพี่ อะไรคะอ๋อร้านตรงนั้นเลยค่ะ ตอนแรกก็ไม่แลดหรอกเจอผู้ชายก็เป็นอีกโลกหนึ่ง
ฝากถึงน้องสาวหนูหน่อยค่ะเขาอยากมากินมากค่ะ
เฮ้ยแกตอนนี้ก็คือคิวเยอะป้าเราก็ไม่สามารถทำอะไรให้แกได้อะน้องสาวชื่ออะไร
โดนัทค่ะ
อีโดนัทมึงไม่มาเองอีสัตว์สารแน่ รอเล่นครับ แต่ไม่ได้อัดเลยนะมึงเชื่อไหมอัดคำเดียวคือขอบคุณครับ ก็แกทิ้งเราไปทำไมอะเราบอกแล้วว่าอีกหน่อยก็สบายแล้วแกก็ไม่เชื่อบอกให้ทนขอทานตรงนั้นไปก่อนแกก็ไม่เอา เป็นไงตอนนี้เป็นทางหลักไปแล้วแกแกก็ไม่มา มีผัวแล้วปะ สีหมอกธรรมดาค่ะสีที่เจ็บปวดที่สุดได้แก่สีทับเหาค่ะ บุยฟิลเตอร์ได้ตอแหล่มาก ขึ้นยัง ขึ้นป หกหรือยัง ใครที่เกิดวันที่สิบเก้านะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเก้ากันยานะครับพี่แค่แสดงบัตรประชาชนกับใบเกิดนะครับเราจะให้ขนมครกฟรีหนึ่งกล่องนะครับ เจ๊มันก็ต้องมีหลักฐานปะ ชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวหนูเตรียมบัตรประชาชนกับใบเกิดไว้เลยนะ ผมรอเล่นนะเจ๊บัตรประชาชนอย่างเดียวมีใครเกิดอีกไหมครับสิบเก้าค่ะ นี่ อุ้ยตั้งเวลากูลุกได้ทีอ่ะ ใครอ่ะ